การได้ยินของหู หรือแม้กระทั่งของใจ มันไม่ควรจะบอดขนาดนี้เลยนะคะ
ยาอะไรก็ช่วยเขาไม่ได้
อืม
เพราะมันอยู่ข้างในมันเป็นสันอยู่ข้างใน
ครับ
ตรงเด่งเลยอย่าว่าแต่จะเป็นโฆษกไม่ได้เลยเป็นมนุษย์ก็ยังเป็นไม่ได้เลย
อืม
จริง
แล้วเลวร้ายจริงๆฮะวันนี้คือวันที่ 7 สิงหาวันนี้จะเป็นฤกษ์งามยามดีในการประชุม GBC คณะกรรมการทั่วไปของชายแดนนะครับปรากฏว่า2บิ๊กฝั่งไทยก็มั่นใจว่าการคุยวันนี้น่าจะมีทิศทางที่ดีข่าวว่าทิศทางที่ดีคือคงจะไม่มียิงโป้งป้างโป้งเป้งกันอีกต่อไปเดี๋ยวค่อยๆฟังทีละท่านเอาคนแรกบิ๊กเล็กก่อนฮะ
อืม อืม
ยินดีถ้าในส่วนตัว
ระลอกใหม่
อืม
ขอให้มีทางออกที่ดีสงบแล้วก็สันติจริงๆก็แล้วกันเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมันไม่มีใครได้อะคุณผู้ชมถ้าจะได้คือหวังจะได้ดินแดนเหรอคะแต่ว่ากว่าจะได้ไปมันต้องเสียอะไรไปบ้างอย่างคุณยายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความไม่สงบในครั้งนี้เลยแต่ทำไมบ้านคุณยายต้องมารับเคราะห์รับกรรมด้วยยายบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ยายกำลังจะเสียต้องเสียกำแพงบ้านเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเก็บกู้ทำลายกับหัวจรวดที่มันยังไม่ระเบิดค่ะ
พรบคอม
ใช่
ใช่ถ้าคุณตำรวจทำให้นะ
เออเอาข้อมูลเป็นเท็จ
ใช่
เจอได้เลยหรือว่าจริงๆถ้าเราสงสัยใครอ่ะอย่าเที่ยวไปโพสต์เลยค่ะถ้าเกิดสมมติเป็นจริงเขาก็จะรู้ตัว
ใช่ฮะ
เออ
ไปแจ้งตำรวจดีกว่าแต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นจริงอ่ะก็สงสารเขานะ
ตรวจสอบก่อน
ซวยไปเลยนะ
อืม
คนทำมาหากินนะคะ
ครับ
ฮุนเซนนี่อยู่ข้างๆตรงนี้เอ้ยเขาเริ่มจะแบบว่าติดตามข่าวสารในไทยนะคะพี่ๆล่าสุดค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าสายไหนไปรายงานฮุนเซนระวังโดนดักฆ่านะ
เหรอ อืม
ฮุนเซนดักคอก่อนเลยว่าถ้าดักฆ่าเขาขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะเป็นศัตรูกันทุกชาติไป
និងរឿងផ្ដល់ដ្រូនដល់កម្ពុជានិងថៃ ហើយស្នើកុំពង្រីកបញ្ហាចេញផុតពីជម្លោះរវាងកម្ពុជានិងថៃទៅកាន់ប្រទេសផ្សេង។
คราบเหงื่อ คราบฝังแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า กลิ่น Happy Sunshine ผสาน Active Scent Flip ไฮยีนซักผ้า ชนะทุกการซัก ชนะทุกคราบ จบ 100 ต้นตอกลิ่นอับ วิลคอนเฟิร์ม
เมื่อมีอาการปวด เลือกไทเลโนล 8 ชั่วโมง พาราเซตามอล 650 มิลลิกรัม เม็ดยา 2 ชั้น ตัวยาชั้นแรกจะแตกตัว จากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆ แตกตัว ช่วยบรรเทาอาการปวดนาน 8 ชั่วโมง เรื่องอาการปวดวางใจไทเลโนลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
มอบมงให้แม่ สาวสวยของเอม มอบสกอตรังนกแท้ พิเศษลดสูงสุด 25%ถึง 27 สิงหาคมนี้
ดำดำยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาวบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ซื้อเนสกาแฟเบรนเน็ตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม 1 ล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต 20 บาท กรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟ วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 งั้นเหมาหมด รออะไรพี่ ซื้อเลย
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
มอบมงให้แม่ สาวสวยของเอม มอบสกอตรังนกแท้ พิเศษลดสูงสุด 25%ถึง 27 สิงหาคมนี้
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q 1 Plus Super Gold
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงใหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้ม สไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงใหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ
ชอบครบชอบคุ้มส่งไวชอบครบชอบคุ้มส่งไวครบคุ้มส่งไวชอบที่ชอบปีชอบคุ้มส่งไวชอบคุ้มถูกชัวร์ส่งไวถึงเลยตรงนี้ครบคุ้มส่งไวชอบที่
วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ซื้อเลยที่
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลยไม่ว่าจะมาตอนไหนสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
7:45 นาทีโปรดใช้จักรยานในการรับชม คือเวลาเราดูข่าวของกัมพูชาเวลาแถลงอะไรอะ อะไรนะเจียตาเนี่ย
อยากจะถีบเหลือเกิน
คือมันคิดเองเออเองออกมากลายเป็นว่างานนี้ลักษณะเดียวกันแต่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าขนาดไหนเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศกัมพูชารอบนี้เนี่ยฮุนเซนออกมาบอกว่าดักคอประเทศไทยหากประเทศไทยเรารู้เราคือเขารู้นะว่าแสนยานุภาพอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมากมายแต่หากไปดักลอบฆ่าเขาเมื่อไหร่
ถีบจักรยานนะคะ
เจ็บปวดใจนะไทยกับกัมพูชาที่ขู่ในโซเชียลมีเดียเลยขู่ในโซเชียลมีเดียเลยว่าหากมีการไทยลอบฆ่าฮุนเซนเมื่อไหร่ไทยกับกัมพูชาจะเป็นศัตรูกันตลอดไปแต่พูดท้ายๆคิดว่าผู้นำไทยคงไม่เนรคุณนะ
ដ្រូនដល់កម្ពុជានិងថៃហើយស្នើកុំពង្រីកបញ្ហាចេញផុតពីជម្លោះរវាងកម្ពុជានិងថៃទៅកាន់ប្រទេសផ្សេង។ នៅរាត្រីថ្ងៃទី6ខែសីហាឆ្នាំ2025នេះសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែន
พี่บอล
ครับ
ไม่ต้องแปล
อา
ให้ฟังด้วยกัน
พอแปลไม่ออก
อ๋อ
เพลินๆเพื่อความบันเทิง
เออ
ฟังไปตกใจตรงไหนก่อนปัญญา
เออ
ในการแก้ไขปัญหาของประเทศตัวเองอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเก่งมากในเรื่องแบบนี้ทหารตายเป็นเบื่อ
อืม
เก็บศพกันหรือยัง
อือหือ
คือปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแค่ฝั่งนายนะไม่ใช่แค่ฝั่งคุณมันกลุ่นมาถึงฝั่งเราและฝั่งเรารายงาน3วันติดไม่ซ้ำกันสักวันเมื่อวานนี้อย่าว่าแต่ฝั่งกัมพูชาเลยมันลามมาถึงฝั่งบ้านเราประเทศไทยคุณป้าคุณย่าคุณยายจะนั่งทานข้าวกับหลานสาวหลานชายกินมากินไปหมามันหอนไม่รู้มันเจออะไรกินข้าวแทบจะไม่ได้แล้วฮะ
คำมาแรงมาสุกเอาโลดเนาะ เบิดขึ้นสอดแจ้ง
ผีเขมรโดน จากโดนลงมาเตียง
ให้กินข้าวแซ่บ
สิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าเราได้ยินอย่างเสียงหมาแล้วเนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ได้กลิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นศพค่ะทั้งชาวบ้านที่พี่ต้นบอกว่าจะกินข้าวไม่ได้แล้วตัวแม่ทัพภาคที่2เองเมื่อวานนี้ที่ท่านลงพื้นที่ท่านบอก ของจริงท่านเองได้กลิ่นกับตัวเองเลยค่ะ
กลิ่นศพมันตีขึ้นมาหม่องนี้ครับ